สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของคน เอ่อเมถุนนะ ดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนานะคะ สิบห้า มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมดวงความรักนะคะ มีคนโสด มีคนคุยแล้วก็ คนมีคู่ นะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading ฉะนั้นแล้วอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ เวลา time stamp แต่ละสถานะปันลงไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์นะ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ อ่าอ่าแล้วก็หากใครต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ ปันทิ้งลิงก์ ไลน์ โอ เอ ช่องทางการติดต่อไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์เช่นกันอ่ะเรามาเริ่มกันที่ คนโสด อืม ปันมองว่ามีคนเข้ามาทำให้ หัวใจของคุณกระชุ่มกระชวยด้วยแหละ บางคนมีเกณฑ์ได้รับข่าวสารหรือคนที่ คือปันจะบอกก่อนว่าการกลับมาของคนเก่าของคุณน่ะ มันจะมีเหตุผลบางอย่างที่ ตัวเขาเองอ่ะมามาหายหาย เหมือนมาเช็คท่าทีคุณอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ เป็นคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจ ทีนี้ความคิดที่คุณมีชาวเมถุนนะคะ เกี่ยวกับความรักเป็นยังไง คุณเหนื่อยแหละ มันเหมือนกับตัวคุณพยายามทำอะไรก็ สถานการณ์มันก็ไม่ได้ดีขึ้น จนคุณแบบ เหมือนอยากพักอะอยากก้าวไปข้างหน้าในชีวิตทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง เพราะความสัมพันธ์ในอดีตทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจอะไรบางอย่างนะคะ แล้วในเดือนเมษายน สองห้าหกหก ชาวเมถุนจะเป็นยังไงบ้าง The Magician สามเหรียญจะมีคนเข้ามานะ ปันจะบอกว่าอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็คือโอเค มีทั้งเกณฑ์ที่ คน คนรักเก่าหรือ คนคุยเก่ากลับมา แล้วก็จะเป็นคนใหม่ที่ อาจจะเกี่ยวข้องกับการปรึกษาหรือแนะนำแนะแนวอะไรบางอย่างในสายอาชีพหรืองานอดิเรกหรืออะไรบางอย่างที่คุณจะเริ่มทำอ่ะ อืม อืม เหมือน แทบจะชัดเจนไหม ปันมองว่าตัวคุณอ่ะ จะเริ่มนิ่งเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก พยายามใช้เหตุและผลควบคู่กับ ความรู้สึก หลายครั้งที่คุณ เหมือนคุณเคยพูดหรือเคย ทำอะไรบางอย่างแล้ว มันไม่ได้ดีขึ้นใช่ปะกับคนเก่าเนี่ยคุณเลือกที่จะไม่พูดเลือกที่จะนิ่ง ตัวคุณมันมองว่าเหมือนสับสนทำไมถึงสับสน แปดถ้วย คุณได้รับบทเรียนมากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในอดีตแล้วพอคุณโสดใช่ไหมชาวเมถุน The Fool คือคุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องแบกสัมภาระทางอารมณ์ที่มัน toxic อะคือปันมองว่าตัวคุณนะคะที่เลือกที่จะนิ่งอะ เพราะคุณเคยแบบเคยแบกอะไรไว้ก็ไม่รู้แบกความรู้สึกที่มันแบบ รู้สึกแย่ที่คุณเสียความรู้สึกแล้วคุณทิ้งมันได้แล้วอะแล้วพอคนคุณทิ้งมันได้แล้วคุณตัวเบาพอคุณตัวเบาคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยาก ไม่อยากมีความรู้สึกแย่ๆแบบนั้นอีกครั้งอ่ะแล้วในตอนนี้ในเดือนเมษายนปันมองว่า คุณหลั่นล้ากับชีวิตคุณมากๆอะค่ะคือคุณไม่ ไม่กลัวเลยซะด้วยซ้ำว่าเฮ้ยจะมีใครเข้ามาไหมจะมีใครออกไปไหมซะด้วยซ้ำนะ ปันมองว่ามีคนเข้ามา จากการเดินทาง อาจจะเป็นการเดินทางระยะสั้นๆกับครอบครัวหรือแม้กระทั่งกับที่ทำงานของคุณหรือตัวคุณเองออกหาไอเดียเพื่อเพิ่มเติมศักยภาพเพื่อเพิ่ม skill ให้กับตัวเองในการทำงานด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็คนนี้เป็นคนคนที่เข้ามาใหม่อ่ะปันมองว่าเป็นคนที่ อาจจะไม่ได้ถึงกับต่างถิ่นต่างแดนอะแต่เหมือนอยู่อยู่คนละที่กับคุณ อ่ะเอาคำนะคะ ของชาวเมถุนสำหรับคนโสด สามไม้เท้าหกไม้เท้า มันเหมือนกับตัวคุณน่ะ เดี๋ยวนะ The Emperor Chariot คุณมีจุดยืนในเรื่องของความรักชัดเจนถึงแม้ถึงแม้คุณจะ ไม่ได้ตกลงปรงใจคบกับใครนะแต่เหมือนกับคุณก็โอเคใครเข้ามาคุณก็คุยทีเนี้ยปันมองว่าคุณมีสิทธิ์ในเดือนเมษายนชาวเมถุนจะเข้ามามากกว่าสองคนแล้วตัวคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ด้วยคุณจะเลือกคนที่มีความจริงจังหรือชัดเจนในความรู้สึกเออประมาณนี้นะคะ เพราะคุณเคยอยู่หรือทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน มันเอารัดเอาเปรียบคุณน่ะ อืม ซึ่งคุณเป็นคนทำงานหนักในความสัมพันธ์จริงๆ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ปันมองว่าจากตามหน้าไพ่แล้วเนี่ย เวลาที่มีใครเข้ามาใช่ไหม แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขามามาหายหายอ่ะ ปันมองว่าถ้าเกิด มีการพูดคุยกันว่าเออทำไมถึงมามาหายหายอ่ะ มันจะดีต่อสุขภาพจิตสุขภาพใจของคุณนะ โอเคนะคะสำหรับชาวเมถุนเดี๋ยวเราไปดูกันที่ สถานะมีคนคุยกันค่ะ เอามาถึงมีคนคุย อืม เหมือนความสัมพันธ์ครั้งนี้เคยห่างกันไป เคยแยกย้ายกันไป หรือแม้กระทั่งแบบ คนนี้กลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งอ่ะ เพื่อทำอะไรบางอย่างที่เขาคิดว่าเขายังทำได้ไม่ไม่ดีพอ ความรักความสัมพันธ์ในอดีตของชาวเมถุน ของคุณเป็นยังไงคะ สองไม้เท้า อืม แปดไม้เท้า สี่เหรียญ คุณค่อนข้างที่จะตั้งใจรักมากมากเลยอะจากตามหน้าไพ่นะ คุณให้เวลาให้ความสำคัญ แล้วคุณเหมือนกอดเก็บความสัมพันธ์ที่เป็นคนคุยเนี้ยไว้น่าจะ สักพักใหญ่ คือคุณก็ คุณก็ไม่อยากเสียคนคนนี้ไป ปันมองว่าคุณ ตัวบางอะไรบางอย่างของเขาอะเป็นที่แบบ คุณรู้สึกคลิก คุณรู้สึกว่ามันใช่ คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นบุคลิกที่คุณยอมรับในศักยภาพหรือ เอ่อ ชอบอะไรบางอย่างในตัวของเขานะคะ คุณให้ทุกอย่างไม่รู้ว่าให้อะไรบ้าง เพราะว่าคุณกลัวที่จะเสียคนนี้ไป คุณทำทุกอย่างเลยเท่าที่คุณทำได้อะค่ะ แล้วความคิดความรู้สึกของคุณในอดีตเป็นยังไง คุณค่อนข้างทุ่มเทในความสัมพันธ์มากๆ คือคุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ แต่ก็มีความเข้าใจยากอยู่เหมือนกัน คุณ จริงจังในความสัมพันธ์นะคะ ถึงเขาจะเข้ามาแบบ โอเค คนคุยสถานะไม่ชัดเจนแต่คุณจริงจังมาก แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณทุ่มเท ทุ่มเทจนแบบว่า โอเค ถ้าเขาไม่เห็นค่า คุณก็จะกลับมาเห็นค่าในตัวเองแล้ว อะไรประมาณนี้ด้วยนะ คือความสัมพันธ์เนี้ยคุณขอแค่มีความเข้าอกเข้าใจกันแค่นั้นแหละ แล้วเดือนนี้ในเดือนเมษายนนะคะ จะเป็นยังไงบ้างในเดือนเมษายน สองห้าหกหก ตัวคุณน่ะ ปันมองว่าตัวคุณไม่ได้ถึงกับขนาดเปิดช้อยเปิดตัวเลือกนะ แต่มันเหมือนกับตัวคุณเองอะค่ะ เริ่มกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็มีบางคนมี อยู่กับเพื่อน อยู่กับสังคมของคุณ บางทีก็เป็นสังคมใหม่ๆซะด้วยซ้ำ เจ็ดดาบ อ่าปันมองว่าคุณเปิดช้อยแหละ แล้วก็เปิดตัวเลือกคือเปิดโอกาสให้มีคนเข้ามาเหมือนกัน เพราะตัวคุณคุณรู้สึกว่าคุณมีบางอย่างที่คุณสงสัย อ่าใน ในคนนั้นอะในคนของคุณอะ อืม ปันมองว่าตัวคุณโฟกัสไปในเรื่องของ หาความสุขใส่ตัวเอง การเงินเป็นหลัก ความคิดความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา โอเค คุณก็ยังมั่นคงต่อเขานะ เพราะว่า Judgment the Empress ราชาถือไม้เท้า ปันมองว่าตัว คุณเองคุณก็ อยากที่จะ เหมือนมีเขาไว้อยู่แหละ คุณน่าจะมีความเป็นห่วงอะไรบางอย่างในตัวของเขา แล้วตัวคุณมีศักยภาพอะไรมากกว่าเขาในบางเรื่อง บางคนตัวคุณน่ะคิดที่จะให้ของขวัญหรือให้อะไรบางอย่างเขาด้วยแหละ อืม เพราะคุณรู้สึกว่า เขาก็ ดีกับคุณ อ่ะ คุณก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกัน แต่คุณรู้สึกว่า ช่วงนี้คนของคุณดูมีเสน่ห์มากๆในในสายตาคุณนะ มันทำให้ตัวคุณเองด้วยก็ได้ที่เริ่มหันกลับมาดูแลตัวเองดูดีขึ้น สวยขึ้น หล่อขึ้น คุณเป็นคนใจดีมากๆเลยนะ แต่การใจดีของคุณคุณจะมีลิมิตแห่งการให้อยู่ อ่ะตัวเขาความคิดความรู้สึกที่มีต่อคุณ สี่ดาบ อัศวินถือดาบ เจ็ดไม้เท้า หนึ่งดาบ ขอขยายหนึ่งดาบ ขอขยายสี่ดาบ ปันมองว่าตัวเขาว่าจะนิ่ง นิ่งๆสักหน่อยนะคะ ไม่ได้แสดงอะไรออกมามาก แต่ความคิดอะคือ เหมือนกับเหตุการณ์หรืออะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันครั้งแรกอะมันเหมือนกับเขาอะหวนนึกถึงในตอนนั้นและ เหมือนเขาพยายามทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คือการตัดสินใจที่ โอเคตัวเขาอะ เลือกที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต และปันมองว่าเขารู้สึกว่าในตอนนี้คุณดูดีขึ้นเหมือนกันเหมือนต่างคนต่าง อ๋อดูดีมีเสน่ห์ในสายตาของกันและกันนะ และบางทีคนคนนี้แอบสงสัยด้วยว่า คุณเองก็มีคนเข้าหาเยอะเช่นกันหรือเปล่า เพราะว่าเอาจริงๆชาวเมถุนคุณ ในเดือนเมษายนสองห้าหกหกคุณมีเสน่ห์มากอะค่ะ แล้วในเดือนนี้ในเดือนเมษายนสองห้าหกหก เขาจะทำอย่างไรกับคุณ ราชินีถือดาบเจ็ดถ้วย เขาค่อนข้างเก็บเรื่องของคุณอะ ไปคิดมากๆเลยนะ เอ๊ะ มันมีจุดเจ็ดแปด คิดแต่รู้สึกว่า ไม่ทำ ความสัมพันธ์นี้เป็น third party หรือเปล่า หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ออกแนวแบบรักสามเศร้าด้วย พอปันอะเห็นในเรื่องของตัวเขาน่าจะมีคนของเขาอยู่แล้วด้วยไหม หรือก็มีคนคุยต่างคนต่างมีคนคุยอะค่ะ อีกในหนึ่งนะ คนคนนี้น่าจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเรียกร้องความสนใจจากคุณ อืม แต่ตัวคุณน่ะ ปันมองเห็นที่ตัวคุณไม่ลงไปเล่นในเกมที่ เขาเรียกร้องความสนใจ คุณนิ่งมาก คุณไม่อยากเอาตัวเองไปอยู่กับปัญหา ปันมองว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนกับ ชักเย่อกันอะ แล้วก็เหมือนกับ ตัวคุณเจ็บปวดมาเรื่อยๆกับความสัมพันธ์นี้หลายครั้งมากๆนะ แล้วมีบางอย่างที่บอกคุณว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่ แต่ตัวคุณก็เหมือนพยายามฝืนที่จะไปต่อ แล้วคุณจะทำยังไงกับเขา หลายคนนะ ชาวเมถุนคุณเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ที่มัน toxic ที่มันเจ็บปวด หัวใจ เอาคำในความสัมพันธ์นี้นะคะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ ปันมองเห็นในเรื่องของ การแยกกันชั่วคราว อืม คุณเองเหมือนคนที่กลับมาดูแลความรู้สึกของตัวเอง จะมีใครเข้ามาใหม่หาคุณไหมชาวเมถุน มี มาจากหน้าที่การงาน แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นกับตกลงปรงใจชัดเจนขอให้ดูไปเรื่อยๆ อย่ารีบในความสัมพันธ์นะคะ เพราะตัวคุณก็เหมือนเจ็บหนักมาเหมือนกัน ดูแลรักษาหัวใจของตัวเองให้ดีๆก่อน บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นนะคะ เพื่อให้คุณได้ เอาคนที่ไม่ใช่ออกไป และเอาคนที่ใช่เข้ามาแทน คนที่ศีลเสมอ กันกับคุณ โอเคนะคะ สำหรับสถานะคนคุย มันมองเห็นถึงในเรื่องของ มันเหมือนกับ เขามีคนของเขาที่ไม่สามารถเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณได้หรือเปล่า เพราะคุณก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรที่ทำลับหลังกัน แล้วมันเหมือนกับมีบางอย่างที่คุณไม่สบายใจ แต่คุณก็ไม่เลือกที่จะพูดออกไปอ่ะ เพราะว่าคุณกลัวเขาอึดอัดใจ จริงๆความสัมพันธ์เนี้ย อยากให้ดูดีๆนะ อืม โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอให้ สุขสมหวังในความรักได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุขนะคะ อ่า เรามาต่อกันที่คนมีคู่ คนมีคู่เมถุนเป็นยังไงบ้าง อืม เอาจริงๆแล้วว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้มีอะไรน่าห่วง แต่ในบางคน คนมีคู่คุณชอบกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ครั้งนี้หรือเปล่า แบบว่าคล้ายๆแบบ กังวลกับอนาคตอะไรอย่างเงี้ย นึกนึกออกใช่ไหม เออ จะอยู่กันยืดไหม จะคบกันได้นานหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย นึกออกปะ อืม ปันมองว่านะ เหมือนกับ คุณจะได้เจอที่ปรึกษา แนะนำเกี่ยวกับความรักให้กลับมาโรแมนติกอีกครั้งหนึ่งอะ แล้วความรักความสัมพันธ์พอคุณทำตามคนที่แนะนำความรักกลับมาโรแมนติก สดใสอะไรอย่างเงี้ยอีกครั้งหนึ่งความรักความสัมพันธ์ในอดีตเป็นยังไง เหมือนกับบางทีก็ต่างคนต่างอยู่หรือไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือคนรักของคุณก็ไม่ค่อยมี เวลาให้กับคุณด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วในเดือน เมษา ชาวราศีเมถุนเป็นยังไงบ้างเจ็ด หกถ้วย The Devil อืมสองดาบ เจ็ดถือถ้วยจากตามหน้าไพ่ถึงมี The Death The Devil ก็จริงแต่ปันมองว่า มันเหมือนต่างคนต่างคลั่งรักซึ่งกันและกันต่างคนต่างเหมือนพากันไปในที่ที่เคยไป ไฟสตาไฟ spark ติดกันได้มากได้ง่ายมากๆเดี๋ยวปันขอขยายสองดาบหน่อยนะคะว่ามันคืออะไร The Wheel of Fortune สี่ดาบโอเคคุณอาจจะไม่ชอบนิสัยอะไรบางอย่างของเขา แต่คุณเลือกที่จะ ยอมรับและเข้าใจ คือคุณรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนแปลงเขาคงไม่ได้หรอก คุณเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนง่ายกว่าประมาณนี้นะคะ มันเหมือนกับคุณอาจที่จะเคยพยายามเปลี่ยนแปลงนิสัยอะไรบางอย่างของเขา แต่เขาก็มันเหมือนกับตัวคุณเหนื่อย เพราะอะไรถึงเป็น อืม เขาอาจจะเป็นคนที่ยึดเหตุผลของเขาหรือคำพูดของเขาที่มันแบบว่า ตรงไปตรงมาซะเหลือเกินอะ นึกนึกออกใช่ปะ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณ โอเค เก้าถ้วยสี่ไม้เท้า คุณก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงกับเขา แต่คุณมีระแวง มีไม่ไม่ไว้ใจอะไรบางอย่างเขาด้วยนะ แล้วความคิดความรู้สึกของเขาล่ะ และตัวตนของเขา คุณเขาเตรียมของขวัญไว้ให้คุณอยู่ จริง เป็นของขวัญหรือการได้ไปเที่ยวอะไรบางอย่างร่วมกันแหละ ปันมองว่าตัวเขาเองอะเวลาที่เขาอยู่กับคุณอะโอเคทำหน้านิ่งก็จริง แต่ในใจคือมีความสุขนะ เขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆ คือพูดน้อยจะต่อยหนัก พูดพูดน้อยแต่พูดทีคือแบบปากนี่แบบ จุ๊บเหม่งอะ ปากคล้ายๆจุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่งยังพูดน่ารักกว่าอีกเลยนะบางที แต่เขาอะเอาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้คนเป็นคนไม่ดีอะไร อย่าไปบอกเขานะว่าปันพูดว่าเป็นเขาเป็นจุ๊บเหม่ง ทีนี้อะปันมองว่าจะมีเกณฑ์อะไรบางอย่างที่ สร้างความใกล้ชิดสนิทสนมหรือความแน่นแฟ้นกลับมาอยู่แบบ กันและกันน่ะอีกครั้งเขาจะทำยังไง ปันมองว่าเขาจะพยายามทุกอย่างทุกทางนะ สองดาบ หนึ่งดาบ คือตัวเขาอะเอตัวเขาอะเขาก็เลือกคุณแล้วตั้งแต่แรก จะมีการปรับความเข้าใจอะไรกันบางอย่าง หรือการปรับให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความสมดุลนะคะ แล้วสิ่งที่คุณตัดสินใจทำล่ะ บางคนน่ะ คุณเจ็บปวดเพราะคำพูดเขามาเยอะนะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์หน่อยชาวเมถุน บางทีคุณก็ออกแนวเหวี่ยงๆเขาเหมือนกัน สิ่งที่คุณตัดสินใจทำโอเค การก้าวข้ามผ่านอดีต ปันมองว่าถ้าหลายคนชาวเมถุนคุณ ระมัดระวังในเรื่องของความอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ย ได้นะ แล้วอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆไม่ได้หมายถึงให้คุณนิ่ง แต่หมายถึงแบบ อย่าทำอะไรที่มันเกิดปัญหาความสัมพันธ์นี้จะราบรื่นหรือความสัมพันธ์นี้จะเย็นได้อยู่ นะ ปันมองเห็นถึงในเรื่องของการใช้คำพูดแหละ ที่จะต้องเตือนชาวเมถุนเอาไว้สักหน่อย สักนิดสักหน่อย บางทีแบบ บางทีคำพูดที่แบบเขาเคยพูดกับเราอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันแค้นแล้วมันฝังอยู่ในใจนึกออกใช่ปะ ทีเนี้ยตั้งแต่ไพ่ Oracle แล้วที่ไพ่ Oracle อ่ะให้คุณอ่ะ เออไพ่ใบไหนวะไพ่ใบนี้ คล้ายๆกันใช่ที่ให้คุณแบบ คือที่ปรึกษาไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นหมอดูหรือปันเสมอไปนะคะ ในเรื่องของจิตวิทยาความรัก แต่ไม่ใช่เล่นแบบเล่นไมค์เกมนะ การเข้าใจชีวิตคู่หรือธรรมะหรืออะไรแบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะ จะทำให้ ช่วยได้จริงๆนะธรรมะทำให้ความรักแบบ เออเราเย็นได้อะเอาที่เราก่อน เราเย็นเราเย็นแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันเย็นเอง เพราะว่าปันเดือนเมษาเดือนร้อนอีกให้ระวังความอารมณ์ร้อนจริงๆมันจะพลิกสถานการณ์ได้นะคะ จริงๆความสัมพันธ์นี้มันปลอดภัยอยู่แต่บางทีชาวเมถุนจะกังวลต้องตัดความกังวลให้ได้อะ โอเคนะสำหรับคนมีคู่ก็ ขอให้ใจเย็นๆนะเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีค่ะ